ลองทีฉันเหมือนลูกค้าสิ เฟิร์สขอเสื้อพี่หน่อยค่ะ ขอบใจนะ ใส่ซะ ทำตัวยืนแข็งทื่อแบบเนี้ย ลูกค้าเขาจะคิดว่า เธอรังเกียจเขานะ จูบฉันสิ
อย่าดีกว่าครับ คือ ผมกลัวลิปสติกพี่เลอะนะครับ
ตอบได้ดี ฉันคงเทรนให้เธอได้แค่นี้แหละ ว่าแต่เธอเนี่ย หัวไวเหมือนกันนะ งานนี้รุ่งแน่นอน หน้าที่ของเธอ ก็คือคอยเอาใจคนที่นี่ อะไรที่มันเกินเลยเกินไป เธอก็หาทางเอาตัวรอดให้ได้ แต่ ห้ามขัดใจลูกค้านะจ๊ะ